แรดแรดแรด
เดี๋ยวตายตายตาย
เบอร์ เย่
มันเดินไปไหนวะน่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วยหน่อย ตาย ตาย
สวย พี่ระวังมูลา
ตาย
สวย
ให้มันรู้ดิวะ ให้มันรู้ mega kill ยังไง โอ้โห สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวตาแบบว่าดูตาเลย ครบครบเซตเลยทุกคน มา ถึงยอดถึงคนดู stream ผมจะคนน้อยผมก็ไม่เป็นไรนะ
พี่
แต่ว่า ขอแค่แบบว่าลงคลิปแล้วคนดูเยอะ ลงคลิปในช่องรองอ่ะ เพราะว่ามันช่องรองตอนนี้ประมาณแปดสิบหก sub แล้วนะผมนี่ป่วยแล้วไม่มันน่ะ กูโดนแล้วเนี่ย ชิบหายละไปดันมา
รีบไป ครับครับ
ถอยก่อน ไอ้เฮีย ulti ทีละสี่คน เอ้าแล้วกู flicker ลั่น หาจัด โอ้แลนมาถ่ายหมดเลย
ไปแล้ว
ห้าสิบเด้งครับผมตีป้อม
ระวังมวยพี่ ระวังมวย
ไม่ไหวว่ะไม่แปลกตรงนี้ ยากอยู่เนาะกินพี่อ่ะนี่ให้มันโดนเถอะ
เสือไป เขาไม่
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
คิด
สอยสอง
สวย สวย
จวนนี่มันโกงจริงนะโกงโกงตัวบ้าอะไรโกงอะไรขนาดนั้นนะบรื้บรื้บรื้อ แย่ละ นี่เรา โอ้แล้วต่อยผมโดนแน่วะ ไม่ต้อง flicker ถ่ายนะเฮ้ยผมโดนละผมโดนละผมโดนละโดนละโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไปนั่นไง ผมล้างให้แล้วผมล้างให้แล้วพี่
สวยสวยสวย
ครับผมแล้วครับ
มีสองทีมีแข็งถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
ผมจะตายแล้ว โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยละ
ไปเสร็จแล้ว พี่พี่พี่
ใส่สุดใส่กูสุดจัดเลยแค่เนี่ย
สวย
เฮ้ย มูลาดอ่ะมูลาดมันมา
โอเคครับมาใส่ตัวไหนนะ
ไอ้ตัวไหนมาก็ได้
โอเคโอเค แล้วพี่เอ้า
โดนว่ะ สวยน้อง
ครับครับอืม
สวยน้องพี่ไม่ไหวละพี่ไปละเอ้ยสวยได้คิวได้คิว
ครับครับครับ
ที่โดนว่ะ ตายเลยโดนหอก
โอ้ยโอ้ย ไม่ทัน
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไหมพี่เป็น
อ้าว
หนีเลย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  flicker ก็มีแต่เป็นเสือกไม่ตายมันงงเหมือนกันไอ้เฮ้ยแลนแม่งปวดหรือ
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่ได้หมายถึงว่าวันผมไม่ได้ต้องเข้าเรียนนะผมผมเรียนรามนะเรียนออนไลน์นะผม ไปจำมาจากไหนว่าแบบว่าผมต้องเข้าเรียนนะ <laughs> ผมใส่ชื่อแล้วนะ ผมโรงเรียนผมดีนะผมใครแบบว่าใครส่งตัวเองเรียนนะเรียนรามเป็นสิ่งที่ดีมากครับผมมันจะทำให้เรามีเวลาเวลาว่างเยอะมากนะ บอกตรง ตายเฮ้ย ตายเลย ตายเลยอ่ะ วูบวูบถึงกับวูบเป็นลมไปเลยเมื่อกี้นี้ สมองกูจะไหลเลยเพื่อน ข้อเขียนแบบตลอดกาลและนานเทิน
พี่เรียนออนไลน์เหรอพี่
yes
โอ้ยสบายเลยอยู่บ้านนะ
เฮ้ย โหแม่งซีซี สบายเลยทำงานก็ต้องทำเรียนก็ต้องเรียน เอาอะไรมาสบายวะ สบายก็เชี่ยละ
พี่เทนให้ผมช่วยเปล่า
มาดิ
โอเคผมมาแล้วพี่เทน
โอเค ตาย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 สวยสวย
อ้าว โอเค ครับผม
เฮ้ย carry มันอยู่นี่ สลิมอยู่นี่ ตายปะ
ได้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 
สลิมอยู่เนี่ย เดินเดินถ่ายไปหน่อยถ่ายหน่อย ตาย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 เฮ้ย เดิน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 โซนให้หน่อย สลิมอยู่สักพุ่ม
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไหนแล้ววะ กลับบ้านแล้วมั้ง กลับบ้านแล้ว
ได้กลับบ้านแล้วพี่
สลิมกลับบ้านแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ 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 พี่เทนรอ ไหว
สวยสวยสวย สวยสวยสวย
ไหว
ผมโดดใส่ใครวะกู flicker ยัดเลยอ่ะ flicker ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> flicker ทำไมก็ไม่รู้ เปลืองจัด
ฟิกเกอร์โยก ฟิกเกอร์โยก
นี่ละเอาเดี๋ยวดิมาดิมาดิมาดิ
โยก
บิวบิว
พี่ผมเกิดมาแล้วพี่
สวยสวย พี่ดัก ไกลไปผมไม่ถึงอ่ะโอ้ยไม่ลำไกลจังอะ
อ่า
ไม่มีเยื้องมาให้ผมตีเลยอ่ะไกลเกินมันกี่ขวบแล้วประมาณสองสามขวบครับผมสามขวบแล้วผม เท่ากับปีที่คบกันเลยนะ <laughs> ก็จำได้ประมาณสามขวบนะ <coughs> แต่ว่าตอนนี้ผมโสดครับผมจุกรู
น้องกระ น้องกระต่ายของพี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันนะผม
อุ้ยทำไมแพงจังอ่ะ
ธรรมดากระต่ายพัน กระต่ายจากฟาร์มธรรมดานะน้อง
อ๋อ ยอดราคาแพง
ธรรมดาครับผมแต่ว่าไม่ใช่เงินผมนะ
เงินเงินใครเหรอ
โหมึงถามต่ออีกเหรอ <laughs> แฟนเก่าเป็นคนซื้อครับผมแฟนเก่าเป็นคนซื้อ
อืม
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ
เจ็บหนักเจ็บหนักครับผมแค่โดดดอกเดียวเท่านั้น
เจ็บหนัก
ตีป้อมไม่ได้ เฮ้ยพี่พี่มีนิดนึงอ่ะ
นี่น่ะ ออกไปจากพี่ผม
ไม่ไม่หมดแล้วพี่หมดไม่หมดแล้ว
โอเคโอเคสวยสวยสวย
ได้ยินว่ากระต่ายเรือรสชาติดี <laughs> เคยกินเหรอ กระต่ายรสชาติเหมือนหมูอ๋อ ไม่รู้ผมไม่เคยกินนะผมกินไม่ได้ด้วยแพงเกินใครจะไปกินเนื้อกิโลละ สามพันวะไม่ถึงโลด้วยเอ้ยถึงจะถึงวะถึงมั้ง
ผิดเพราะพรบคุ้มครองสัตว์นะพี่ถ้ากินน่ะ
ใช่อะกระต่ายไม่โดนมั้งถอยมาน้องมันมันเยอะเกินอะ
โอ้
<coughs> รอดได้ไหมนะ
เยอะ
พี่ยิงไม่หมดนะนะบอกเลยว่าพี่ยิงไม่หมดนะนะมันเยอะเกิน
โจ๊กเกอร์ไม่มีมานานแล้วหรอพี่โจ๊กเกอร์ใหม่อ่ะ
มันไม่ใช่มานาก็โกงกันนะไม่ใช่มานาโกงกันเลย
อืม เมื่อก่อนใช้มานานนะนะพี่เมื่อก่อนนะ
ใช่เมื่อก่อนใช่มานา <coughs> เมื่อวานผมเล่นโจ๊กเกอร์สิบเจ็ดสิบเจ็ดฆ่าไปสิบเจ็ดตัวแรงคอนอ่ะ ยิงเป็นยิงเป็นลูกขนุนเลย
โอ้ย จริงเหรอพี่
เออ ถ่ายคลิปบอกถ่ายคลิปบอกดูโดนหอก
อ๋อตัง โอเค แรดแรดแรด
เดี๋ยวตายตายตาย
เบอร์ โอเค
มันเดินไปไหนวะน่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วยหน่อย ตาย ตาย
สวย พี่ระวังมูลา
ตาย
สวย
ให้มันรู้ดิวะ ให้มันรู้ mega kill ยังไงโอ้โห คิดตึงเกินอย่างเฟี้ยวเลยว่ะแม่ง
เลี้ยวฟ้ามาฟ้าแก้ว
เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวลำไยไก่กระด้ง ไก่กระด้ง <coughs> ไก่กระด้ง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 เข้าไป ผมบอกแล้วโอกาสที่ผมหยิบโจ๊กเกอร์โอกาสชนะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมย้ายโชว์เลย
สวย
damage แรงมากครับ nerf รอเลี้ยว buff คิกซี่ <laughs> ใช่เหรอ <coughs> เยี่ยมมันไม่ตายใจเย็นแต่ไอเหมือนจะตายเดี๋ยววะ <laughs> ไอเหมือนจะตายเลยอะ เหรียญทอง carry ครับผม เมก pentakill ด้วย โอ้โห เหรียญทองมันจ้าซะเหลือเกินโอ้ย ไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรออ๋อลืมซะเดียว <coughs> เตอเตอเตอ อารมณ์ร่วมมันแย่ไปหน่อยแหมดู มันเฟี้ยวเกินไปแล้วเล่นยังไงเนี่ยเฟี้ยว
ทำกี่ดาวแล้วพี่